เจิญเจ้า เจิญเจ้า กินแกงผักเซียงดา ใส่ปลาแห้งตัวเนื้อเจ้าไปแห้งซื้อเป็นถุงมาแล้วเรียบร้อยแล้วปนปนมือละลำหุปะลำหุเนาะเตรียมมะเขือส้มเตรียมผักเซียงดาหอมแดงปลาแห้งนะเจ้า น้ำเดือดแล้ว ตั้งหม้อแกงนี่เราน้ำเดือดแล้วหม้อแกงแบบใช้เต่าแบบอินฟราเรดธรรมดาบาดานะเจ้าเนาะเจ้าเอาน้องเด่นนภา
เจ้า
ตำน้ำพริกเจ้าใส่อย่างไปพ่องละ
ใส่พริกใส่กะปิเจ้า
จะใส่พริกใส่พริกใส่หอมแดงลงไปหน่อยอ้าว ใส่หอมแดงลงไปหน่อยอ้าว ตามเข้าไปเจ้าเลือกพ่องบ่เลือกหลายจังมัน มันยากเจ้า โอเคเรื่องข้างๆพอ อ่ะ ปากอยู่นี่เจ้ามาเอาปากอยู่นี่เจ้า รู้จักปากไหมคะ
ทัพพีเหรอคะ
เจ้าปากค่ะ
หน่อยเนาะพี่น้อง
เจ้าบอกกะโอ้มันต้องเลือก เลือกบะลำ นะ พริกมันแตกกับพอละ
โอ้
โอ้ยกำโคกเอาแกนโคกบางแกอีนี้ก่อน
โอ้เกี่ยวเกี่ยว
มึงเอาแกนโคกมาให้ก่อนกะอุ้ย เออฮ่าฮ่าฮ่าเอาวางดีๆกะ เออกำโคกแกนโคกก็จะกำนี่จะมาได้แหกเลือดแล้วน่ะ เออปอดโคตรมา น่ะเอาใส่เข้าไป อ๋อน่ะ อ่ะมันเดือดสักกำ ไปเอาโคกไปล้างแกนโคกเกยกำโคกเกยกำตกท่านเบาไปหัวไม่ตีนบืนเบอร์นั่น เกยเกยโคกตกใส่ตีนก่อนแกนโคกตกใส่ตีนก่อน
บ่เคยเจ้า
ตาไปยกไปอ่าได้แล้ว อืมยังไม่กล้าหอมแดงพี่สาวเนี่ยเจ้า ใส่เข้าไป โอ้โหน่ากินขนาดเลย อันนี้คือแกงผักเซียงดานะเจ้า อ่ะ ใส่ปลาแห้งตัวนะเจ้าใส่ปลาแห้งตัวนะเจ้าเอาโหใส่ไปเกิงปากมันลำได้ใหญ่เนาะ <laughs> ใส่ไปเกิงปากปลาลำได้ใหญ่เนาะ อ่ะ เออเอออ๋อใส่น้ำล้างโคกเลยยังไม่ได้ลำเนี่ย
เจ้า
อันนี้น้ำปลาร้าเอาปากมาตวงน้ำปลาร้าหรอตวงหน่อยเจ้า
ปากไหนอ่ะ
แต่ตัวไปกลแล้วเอาปากไปไว้ไหนอ่ะ เอามา ไงใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยอันนี้แกงแบบ สบายสบายน้อยเดียวน้ำปลาร้าพอละลำละ ระยะเจ้า นะให้มันเดือดท่านให้พริกมันหายสาบสักกำพริกมันจะมีกลิ่นพริกนะ
เจ้า
ถ้าถ้าเป็นพริกขี้หนูสดนะ บุบเข้าใส่เลยบะสาบบะเหม็น อุ้ยมาเลย อ่ะเดือดเดือดปล่อยมันเดือด ใส่ผักเซียงดาลงไป ผักเซียงดา อ่ารสชาติของผักเซียงดาอันนี้เป็นผักเมืองแต่แต่เนาะ เจ้าตำบ้านตำหัวเนอะ รสชาติของผักเซียงดานี่นะที่ใส่ลงไปนี่นะ เป็นอ่า ผักเซียงดาที่เปิ้นปลูกกันนะเปิ้นฮ้องอย่างนะผักผักอะไรอย่างก็ ผักผักตำหัวบ้านอ่ะมันก็ ผักเซียงดานี่มันเป็นต้นใหญ่ๆอ๋อ มึงว่ามาเหรอ
โอ้โหน้องบ่เคยหันปี
มันเป็นยอดเป็นเครือไอ้กะ เนี่ยนั่นเป็นยอดนะคิดว่าเป็นยอดเป็นเครือนะบหันต้นมันกำเตื้อนะ เดี๋ยวไปเสาะถ่ายต้นมือพอกันเนอะผักเสียงดาหาเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงผักเสียงดา
รอมันสุก
ใส่ปลาแห้งตัวนะเจ้าใส่ปลาเจ้าใส่ปลาป่นซื้อลูกกาดมาลำหุบลำหุ แต่จริงเปิ้นแต่แต่เปิ้นต้องต้มปลาแห้งแกงปลาแห้งเนาะ ปลาแห้งปลาหลิมปลาแห้งปลา อย่างก็ อันนี้รอเดือดของกำ สุกแล้วเจ้า เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะเจ้าอ่ะใส่มะเขือส้มลงไปอันนี้ก็แบบ โอ้ตายละมีดถ้าจะโค้มโคมปาดมะเขือส้มนี่นะ <laughs> ถ้าวันนี้อัพปล่อยมันเดือดสักครู่เดียว ถ้ากี่ข้าวกระแกงผักเซียงดาใส่ปลาแห้งตัวนะเจ้า ล้ำขนาดนะเจ้า อ่าจริงๆช่วงนี้บหันบะค้อนก้อมเนาะ แก่งบะค้อนก้อมอย่า <laughs> รู้ตองแต่ว่าบาบอกเอออันนี้บรรลุเจ้า นี่ของกินคนเมืองเนาะ พี่สาวแก่งง่ายๆนะเจ้ามานะเจ้าไผ่ยากี่ข้าวกับแก่งผักเซียงดาใส่ปลาแห้งตวยนะเจ้ามาเลยเจ้าที่เขาเน้นใส่หอมแดงเนี่ยเขาไม่ต้องเขาไม่ต้องใส่ผงชูรสหรอกใส่หอมแดงหรือว่าใส่หอมใหญ่มาใส่ผงชูรสก็ได้มันจะทำให้หวานอย่างนะเจ้าเอามาเดือดทำกำก็กินได้แล้วนะเจ้ามาเด้อเจ้าแกงผักเซียงดาเจ้ารอสักครู่เดียวเจ้า โอ้ยยังปิดมาได้
กดออกเลย